สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดิฉันนางสาวปริชาติ คำภูแสน หรือนักศึกษาการจัดการการค้าปลีกปีที่หนึ่งค่ะ และก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าจาเอนะคะ วันนี้นะคะจาเอมีหัวข้อหรือ topic ดีๆ มาแนะนำท่านผู้ชมมาให้ความรู้เกี่ยวกับท่านผู้ชมค่ะ ว่าแต่หัวข้อเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ไปกัน ค่ะ และหัวข้อสำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็คือคนไทยและคนญี่ปุ่นแดนอุทิศไทย หรือที่เรารู้จักกันเรียกว่าแดนประดิษฐ์นั่นเองค่ะ มีบุคลิกภาพหรือนิสัยใจคอที่แตกต่างจากคนไทยกันอย่างไรนะคะ ในช่วงท้ายคลิปนะคะจะเอยังมีเกร็ดความรู้ดีๆ ที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จักเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมาให้ความรู้เกี่ยวกับท่านผู้ชมถึง สาม ข้อด้วยกันค่ะ ค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ และก่อนอื่นนะคะจะเอขออนุญาตมากๆเลย ที่จะพูดถึงคนญี่ปุ่นเพียงฝ่ายเดียวนะคะ แต่จะให้ท่านผู้ชมคิดว่าตัวของคุณนั้นมีข้อแตกต่างจากคนญี่ปุ่นเพียงอย่างไรนั่นเองค่ะ ค่ะ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ค่ะ และข้อแรกนะคะ นั่นก็คือคนคนญี่ปุ่นมีระบบระเบียบมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องการทำงานการพบปะสังสรรค์เกี่ยว การพบปะสังสรรค์กับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัว การตรงต่อเวลาการมาก่อนเวลานั่นเองค่ะ สองนะคะ คนญี่ปุ่นยังมีการวางตัวและการถ่อมตัวที่สุภาพเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติของคนญี่ปุ่นนะคะจะมักจะไม่ทำตัวโดดเด่นมากกว่าคนอื่นค่ะ มักจะชมคนอื่นซะด้วยซ้ำนั่นเองค่ะ ข้อสาม ข้อสุดท้ายของเรานะคะ คนญี่ปุ่นนะคะมักจะขยันหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเองอยู่เสมอค่ะ และสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าคนประเภทไหนก็ต้องหมั่นขยันหาความรู้สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ เพื่อจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ และมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับญี่ปุ่น สาม ข้อด้วยกันค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ เราสามารถดื่มน้ำจากก๊อก ได้เลยค่ะ เพราะน้ำประปาที่นั่นสะอาดมากๆเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยมากๆเลยนะคะ และข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือห้ามปักตะเกียบลงในถ้วยข้าวนั่นเองค่ะ เพราะคนญี่ปุ่นนะคะจะถือว่าเป็นการไหว้ศพของคนญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ อาจจะเหมือนกับประเทศไทยที่ห้ามเคาะ ช้อนส้อมจาน เวลากินข้าวค่ะ เพราะจะมีการเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเรียกผีมากินข้าวนั่นเองค่ะค่ะ และข้อสาม ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือของหายในญี่ปุ่นมีโอกาสมากๆเลยค่ะ ที่จะตามพบหรือตามเจอตามกลับมาให้เจ้าของได้นั่นเองค่ะ ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือเงินสดหรือของมีค่าต่างๆ ก็มีโอกาสแสนจะน้อยที่จะตามกลับมาให้เจ้าของนั่นเองค่ะ ตำรวจทำอะไรกันอยู่นะ คิดเอานะคะ หรือจับแค่ม็อบนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จะเอขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย